ทานยาฆ่าเชื้อแล้วเวียนหัวเกิดจากอะไรแก้ไขได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ
ยาฆ่าเชื้อเนี่ยจำเป็นสำหรับเคสเสริมหน้าอกนะหลังเสริมใหม่ๆเนี่ยถ้าไม่มียาฆ่าเชื้อมันอาจจะเกิดการอักเสบได้ และมันจะจำเป็นมากเนี่ยในเคสแก้หน้าอก เพราะในเคสแก้หน้าอกเนี่ยมันมีพังผืดมันมีซิลิโคนเก่ามันมีเชื้ออยู่ในนั้นนะครับ ก็จะต้องมีการให้ยาฆ่าเชื้อ ซึ่งเหมาะสมกับร่างกายแต่ละคน แต่ปัญหาก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยมีอาการแพ้ยาเวียนหัว มีผื่นขึ้น หรือว่ามี side effect อย่างอื่น ปวดท้องมีอาการคลื่นไส้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแจ้งแพทย์มาได้เนาะเราก็สามารถที่จะปรับยาให้มันเข้ากับร่างกายของเราได้ บางครั้งอาจจะต้องเปลี่ยนยาที่แรงขึ้นที่ Dreamclinicth เนี่ยหมอก็จะมียาอยู่ประมาณเกือบสิบตัว เพื่อที่จะปรับให้เหมาะกับร่างกาย เหมาะกับเชื้อของแต่ละคนเนาะเพราะว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยถ้าเอาแต่แค่ใส่ซิลิโคน แล้วไม่กำจัดเชื้อที่มีรอบๆซิลิโคนเก่า หรือว่าโพรงเก่าที่เคยทำมา หรือว่าบางคนเนี่ยมีเชื้อที่ซ่อนอยู่ในท่อน้ำนม หรือว่าในตัวเนื้อนม แล้วมันเกิดการอักเสบ ผลการเสริมหน้าอกมันก็ได้ไม่ดี มีการอักเสบเรื้อรังเป็นพังผืดนมเบี้ยวผิดทรง หรือว่าเกิดอาการนมเน่านมอักเสบได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาจากการใช้ยาสามารถแจ้งมาที่แอดมินหรือว่าทางหมอได้ตลอดเวลาจะได้ปรับเปลี่ยนยาแก้ปัญหา side effect เหล่านั้นได้นะครับ